ลูกอีกคนของนกสินจัย เธอคือนักเดินทางที่ไปมาแล้วกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก บอม ฑิชากรเปล่งพานิช และเป็นลูกสาวคนเดียวของสองนกนักแสดงชื่อดัง นก ฉัตรชัย และนกสินจัย เปล่งพานิช ชีวิตของเธอเดินทางมาแล้วกว่าครึ่งโลก ใครๆต่างก็พากันอิจฉาเธอ ที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่มีชื่อเสียง แต่ขณะเดียวกันก็ต้องเจอกับเรื่องราวของการถูกเปรียบเทียบจากสังคมมาตรฐานความสวยที่ถูกคาดหวัง และคุณค่าในตัวเองที่ถูกเปรียบเทียบมาตลอดทั้งชีวิต เปิดทุกเรื่องราวแบบหมดเปลือกในรายการ Woody Help Me Please สังคมและการเปรียบเทียบดูเหมือนคำนี้แยกไม่ค่อยออก บอมต้องเจอกับอะไรมาบ้าง จริงๆแล้วเจอมาตลอดทั้งชีวิต ทำไมไม่สวยเหมือนแม่เลยล่ะ ทำไมไม่ผอมแบบคนนี้ เขาพูดเพราะว่าเขาหวังดี แต่ว่ามันคือการเปรียบเทียบ แล้วความรู้สึกของเราล่ะ ทำไมต้องไปวัดค่าของตัวเอง คุณต้องผอมเท่านี้ คุณต้องสวยกว่านี้ ซึ่งก็ใช้ชีวิตโตขึ้นมากับความรู้สึกแบบนี้มาโดยตลอด แล้วทำไมทักเรื่องอื่นไม่ได้หรอ คือที่บ้านไม่เคยพูดเลยนะว่าต้องสวยแบบนี้ แต่ว่าคนรอบข้างจะเป็นคนที่กดดัน ทำไมไม่ทำผมทรงนี้ล่ะ ไม่แต่งตัวแบบนี้ล่ะ ทำไม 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 มันมี standard ของวงการที่มาอยู่บนไหล่ของเรา เหมือนเป็นน้ำหนักที่มันกดทับเราอยู่ เราต้องแบกความกดดันเอาไว้ตลอด ตอนโตขึ้นมามีความรู้สึกกดดันไหมว่าเราเป็นลูกของสองนก คนก็คาดหวังไว้สูง เคยรู้สึกไหมว่าเราจะต้องหาทางออก ใช่ค่ะ เราจะต้องไปทำอย่างอื่นไหม บอมมีโอกาสได้ไปเรียนเมืองนอก เรียนดราม่าแล้วชอบมาก หรือว่าเราอยากแสดงนะ แต่ว่ามันทนไม่ไหว ทนกับความกดดันนี้ไม่ไหว จัดการกับความรู้สึกตอนนั้นยังไง พูดตรงๆว่ามันเป็นแรงกดดัน ที่เราให้กับตัวเองมากกว่าคนอื่นให้เรา คือใช้เวลา สามสิบ ปีนะกว่าจะคิดได้ ในวันนี้บอมมั่นใจกับตัวเองมากกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว ถ้าข้างในรู้สึกดี ข้างนอกก็จะรู้สึกดี มันเริ่มจากที่บอมมากิน plant based อาหารที่ทำจากพืชประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย รู้สึกว่าข้างในดีขึ้น พอข้างในดีขึ้น มันก็ส่งผลกับสมอง ความคิด และสิ่งที่ทำได้ก็คือจริงจังและจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองให้ได้มากที่สุด ความสุขของบอมคือการได้เดินทาง และพอวันหนึ่งมันกลายเป็นงานเลยเกิดปัญหานี้ขึ้นมา รู้สึกว่าจะอย่างไรกับชีวิต ทั้งๆที่ควรเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุด เราโชคดีขนาดไหนที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ และพอผ่านไปสักประมาณ สองสาม ปี รู้สึกว่ามันเหมือนเดิม ไม่ได้มีความรู้สึกตื่นเต้นแล้ว ทำไปทำไมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราไม่สามารถทำสิ่งที่ตัวเองรักที่สุดได้ แล้วยังไงต่อ ก็เลยลาออก พยายามที่จะแบบว่าไม่อยากเกลียดในสิ่งที่ตัวเองรัก ในวันนั้นไปต่อด้วยความคิดแบบไหน มานั่งคิดว่าสิ่งที่เราทำดีที่สุดแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้ว มันจะมีอะไรอีกไหม นั่งถามตัวเอง เลยตั้งกฎกับตัวเองไว้ตอน สิบแปด ปี ว่าฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้ และบอมก็ทำหมดทุกอย่างครบในอายุ ยี่สิบแปด ปี ตอนบอมได้รางวัล National Geographic ก็แบบแล้วไงต่อ แล้วมีอะไรอีกไหมที่เรายังไม่ได้ทำ เลยเริ่มจากตรงนั้นก่อน บอมชอบการเล่าเรื่อง ชอบ storyline telling แบบไหนบ้าง แล้วก็คิดต่อไปอีก ดูดีกับตัวตน คิดอย่างไรกับการเสริมความงาม ถ้าทำแล้วคุณรู้สึกสวยขึ้น มันไม่ได้มีความผิดอะไรเลย อยากไปฉีดโบท็อกก็ไปฉีด อยากไปทำให้หน้าเล็กลงก็ไปทำ มันเป็นการดูแลตัวเองอีกแบบหนึ่ง ช่วยเล่าประสบการณ์ในการผจญภัยที่อยู่ในใจเราหน่อย ว่าเป็นทริปแบบไหน ขับตุกๆข้ามอินเดียจากใต้สุดขึ้นเหนือสุด ตอนนั้นเราทำงานกับพี่เร แมคโดนัลล์ ก็ช่วยกัน research รายการ จนมาเจอการแข่งขันอันนี้ เรามี mission ที่ต้องทำให้ได้ บอมมีวิธีการจัดการกับความคิดจิตใจ ความมั่นใจของตัวเองอย่างไรบ้าง Let it go พยายามทำอะไรที่แบบทำให้ตัวเองมีความสุข บอมเป็นคนให้เวลากับตัวเองเยอะมาก พยายามบริหารจิตใจตัวเองให้ได้มากที่สุด ด้วยการจริงใจกับตัวเอง ถ้ามัน make sense มีโอกาสดูแลตัวเองเยอะ จุดที่ต่ำที่สุดคือทางเดียวมันเกิดขึ้นแน่นอน เพราะมันคือชีวิต The only person you need to impress is yourself คนเดียวที่ต้องให้ความสำคัญ และให้ค่าก็คือตัวเราเอง